การเข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
มองไม่เห็นเลย มืดมืด ต้องเปิดอันนั้นเลยเหรอ เกาดำหมดทั้งตึกอะ ติด อ่ะอยู่นี่นี่เอง นี่คือแคมป์ตอนเช้า
อันดับแรกนะครับเราต้องเตรียมใจก่อนนะครับว่าการฝึกซ้อมที่เรามาเข้าอยู่ในแคมป์นะครับเป็นการฝึกซ้อมที่เข้มข้นนะครับทำตามโปรแกรมนะครับของทางพี่โค้ชกำหนดไว้นะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องเตรียมคือเตรียมใจก่อนเพราะว่าการฝึกซ้อมมันเป็นการฝึกซ้อมแบบมีแบบแผนมีระบบนะครับแน่นอนครับถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาหรือที่ไม่เคยเข้ามาเป็นทีมชาติมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ลิ้มรสของการซ้อมเช้ากลางวันเย็นบางทีมีก่อนนอนด้วยนะครับก็นั่นแหละครับคือร่างกายกับหัวใจต้องมาคู่กัน นะครับก็ต้องปรับตัวให้ได้นะครับตามเพื่อนให้ทัน
สามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หก
แต่วันนี้เราจะมาคุยกับเจ๊วันนะฮะผู้มาวันแรกนะครับสวัสดีครับเจ๊ สวัสดีโปรแกรมวันนี้เป็นไงบ้างฮะ เยี่ยมมากเจ๊วันบอกว่าเยี่ยมมาก
เยี่ยมจริงๆเยี่ยม
เยี่ยมจริงๆเจ้าเชิญครับวันนี้รู้สึกเป็นไงครับกับโปรแกรมวันนี้ครับ เยี่ยมมากจนพูดไม่ออกนะฮะคุณก้าวครับคุณก้าวคิดว่าไงครับ อีแบ็กอีแบ็ก ว่าอีแบ็กดีสุดหัวขาววันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่า เซตเดียวได้ไหม
โปรแกรมวันนี้เป็นไงคะ
โปรแกรมวันนี้ก็
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลย เยี่ยมจริงๆไม่ไหวแล้ว
วันนี้การรายงานข่าวของเราก็จบเพียงเท่านี้กับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงกีฬายูยิสูนะครับยูยิสูเนี่ยมีหลายประเภทในการแข่งขันในวันนี้นะครับผมจะพามาดูหนึ่งประเภทชื่อว่าประเภท Duo System Duo System เนี่ยใครก็บอกเป็นท่ารำท่าโชว์ไม่ใช่ครับ Duo System เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการฝึกการป้องกันตัวฝึก self-defense ในโบราณกาลเขาฝึกแล้วมันน่าเบื่อเขาก็เลยเอาเกมการแข่งขันเนี้ยขึ้นมามาแข่งขันกันจริงๆแล้วเป็นกุศโลบายให้เราได้ทำท่า self-defense เนี่ยซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาจำเข้าไปในสมอง cerebrum ร่างกายจำทุกส่วนร่างกายจำ โดยทำแล้วทำโดยอัตโนมัติ รุนแรงเด็ดขาดนี่คือประเภท Duo System มันไม่ใช่ท่ารำจำไว้
นี่
อ่า อันนี้อะไรคะ
แต่นี้มันยังไม่ชื่นใจพอใช่ไหมมันต้องใช้อันไหน
เฮ้ยคุณยังไม่สดชื่นพอ สดชื่นแน่นอน
โอ้โหเสียงสวรรค์ อืม
เออโดนแน่โดนตีกูว่านี่โดนตีโดนกูว่าโดนกูว่าโดน นี่ไง
เจ็บ
เจ็บเหรอ
เจ็บคอ
ตรงคอมันเก่งมันจะเจ็บ
ไม่ใช่เจ็บที่จะดูดขึ้นเจ็บเนื้อ
รอบชิงชนะเลิศนะครับวันนี้ นักกายภาพมาทันเวลานะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวครับชีวิต
ส่งเสริมเกี่ยวกับแกนกลางลำตัวของนักกีฬานะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง balance นะคะ agility ความคล่องตัวเวลาที่เราเล่น
นะครับที่สำคัญคือต้องอยู่ในระบบระเบียบนะครับที่โค้ชกำหนดไว้ นะครับก็ฝากถึงน้องนะครับที่อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
ขึ้นไปแล้ว
ฝันให้ไกลนะครับแล้วไปให้ถึงนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะครับ นกที่ตื่น ออกหากินก่อน นะครับย่อมได้
ผลไม้ก่อนใครครับ
ชามเขียวความเช้า
ช้ำขาวคว่ำค่
อาเลียหี
ผิดเอง
<laughs>